สวัสดีค่ะ มาอัปเดตน้องไข่ดาวนะคะ ชื่อไข่ดาวเนี่ยแม่เกียงก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอขอเป็นชื่อใหม่นะคะ ถ้าใครมีชื่อมาให้แม่เกียงดูเนี่ยแม่เกียงจะลองดูนะคะ ว่าชื่อไหนจะเหมาะสมกับเขานะคะ เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ ว่าชื่อไข่ดาวนี่ดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสมกับน้องเท่าไหร่นะคะ อันนี้น้องกินข้าวนะคะ กินอาหารเปียกนะคะ ดูท่าท่านั่งกินข้าว กินเก่งมากๆเลย เตรียมตัวจะไปหาหมอนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาท้องหรือว่าเขาเป็นแมวแม่ลูกอ่อนนะคะ แม่เกียงก็ดูไม่เป็นนะคะ แต่ดูเหมือนแมวท้อง แต่ถ้าดูนมก็เหมือนแมวแม่ลูกอ่อน ก็ยังดูดูไม่ได้นะคะ ต้องให้คุณหมอเอ่อบอกนะคะว่าน้องเป็นอะไรนะคะ ก็ เอฟ ซี หลายท่านก็บอกว่าเป็นแมวแม่ลูกอ่อนนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่นะคะ แต่ต้องดูก่อน แล้วเอาน้องไปหาหมอก่อนนะคะ เตรียมใส่กระเป๋านะคะ ให้น้องกินข้าวก่อน จะเอาน้องไปหาหมอนะคะ ให้น้องกินน้ำก่อนนะคะ น้ำมีให้กินนะคะ แต่แม่เกียงจะวางไว้ตรงข้างๆกรงนะ ที่ใส่น้ำเขานะคะ เตรียมเดินทางหาหมอแล้วนะคะ รอลุ้นกันนะคะว่าน้องท้อง หรือว่าน้องเป็นแมวแม่ลูกอ่อนนะคะ จ้า ไปหาหมอมาแล้วนะลูกเนาะ หาหมอมาแล้ว ผลตรวจออกมานะคะ ก็คือน้องไม่ได้ท้องนะคะ น้องเพิ่งคลอดลูก จ้าจ้าเดี๋ยวพาไปหาลูกไปหาลูกนะ ไปหาลูกนะลูกนะ ไป จ้าจ้าไปลูกไป ออกตามหาลูกหนูนะ เดี๋ยวแม่จะพาไปนะ ไปที่วัดป่านะลูก ออกตามหาลูกของหนูนะ ไปหาหมอกลับมาแล้วนะคะ หมอบอกว่าน้องไม่ได้ท้องนะคะ น้องเพิ่งคลอดลูก สงสารมากๆเลยก็คงคิดถึงลูกเขา แต่เมื่อวานนี้ก็ให้เณรทางวัดอ่ะ ให้ทางวัดอ่ะ ช่วยระดมกันหาแล้วนะคะ ก็ไม่เจอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่เกียงจะเอาแม่เขาไปนะคะ เผื่อแม่เขาจะพาไปหาที่ลูกของเขาได้นะคะ ไปลูกไป แม่พาไป แม่ วันนี้แม่ขับรถพาไปนะลูกนะ ไป ขอให้เจอลูกของหนูนะลูกนะ มาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้คือด้านหลังวัดป่านะคะ ตรงแท้งน้ำที่น้องเนนเจอน้องแมวนะคะแม่เคียงขับรถมา ด้านหลังของวัดป่า ตรงนี้จะเป็นแท้งน้ำที่เนนมาเปิดน้ำตรงนี้นะคะ เจ้าน้องแมวก็มา มาคอเคียขา น้องเนนอยู่แถวนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ จุดนี้นะคะที่น้องแมวมาก็จะปล่อยน้องแมวออกมาตรงนี้นะคะ ดูว่าจะเขาจะเดินหาลูกไหม
ที่เขาสิไปอยู่นี่แม่นบ่
ไปไหนลูกไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนลูก ไปทางไหนลูก แม่แกงใส่เชือกไว้ก่อนนะคะกลัวว่าน้องจะหายเข้าป่าไปแล้วมันจะเอาคืนมาไม่ได้เดี๋ยวจะสูญเสียไปอีกนะคะแม่เกียงก็เลยลองใส่เชือกดูแต่ว่าดูแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปค่อนข้างยากเพราะป่าป่าเนี่ยค่อนข้างทึบมากๆเลย นี่เอาออกกลับออกมาก็มานอนเกียกกิ้งเล่นอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ เขาเขาไม่ตื่นเต้นในที่ที่ตรงนี้เลยนะแต่เขาแบบว่าเขาไม่ถนัดกับเชือกด้วยนะคะ เขาไม่ถนัดที่จะต้องแม่ใส่เชือกที่คอเขาเขาไม่ถนัด กลัวเขาหายไง กลัวว่าเขาจะหลุดไปแล้วหายเข้าป่าไปแล้วมันจะ กลายเป็นเราจะสูญเสียไปอีกนะคะ เขาก็เขาก็จะเดินเข้าป่าทางนี้แหละเดินเข้าป่าอีกทางทางฝั่งทางที่แม่เกียงจอดรถเมื่อกี้ เนี่ย เขาเดินเข้าป่าตรงนี้นะคะดู เดินเข้าไปเขาไปนอนเพราะเขาไม่ชินไม่ชินกับเชือก ไม่ชินกับเชือกที่ที่ผูกคอเขาให้น้องเนนช่วยช่วยจูงจูงพาเข้าไปในป่า ว่าเขาจะเดินเข้าไปไหม เขาจะพาเราไปหาลูกเขาไหมว่าลูกเขาอยู่จุดไหน เขาก็เดินเข้าไปนะคะทีนี้ก็ตัดสินใจนะคะปล่อยเขาเลยไม่ใส่เชือกนะคะ ไม่ใส่เชือกมันมีที่เป็นแบบว่าใส่เป็นเสื้อนะแต่มันหลวมเขาเขาไม่เคียงเขาเอาออกนะคะก็เลยเอาเชือกคล้องคออย่างเดียวทีนี้ เอ่อเขาไม่ถนัดนะคะใส่เสื้อเขาก็ไม่ถนัดเขาก็นอนกิ้งอย่างเดียวตอนใส่เสื้อ ก็เลยปล่อยเลยค่ะทีนี้ปล่อยให้เดินเข้าป่าเลย ดูนะเขาจะไปทางไหนนะคะ เขาจะเดินไปทางไหนเขาจะพาเราไปทางไหน เดินเข้าไปในป่า ดูเขาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตามเขาไปโชคดีที่เขาเป็นแมวที่ไม่ไม่ขี้กลัวไม่กลัวจนเกินไปนะคะอันนี้เมื่อกี้เขาเดินทางที่เขามาหาเนนนะนี้เขาไปอีกทางหนึ่งแล้ว เขาจะไปอีกทางหนึ่งแล้วนะคะนี่ เข้าป่าไปอีกแล้วนี่เข้าป่าไปโน่นแล้ว เข้าป่าไปโน่นแล้วไปแล้วนะคะเข้าป่าแล้ว ทีนี้ต้องตามตามดักกันคนละทาง ไป คนละมุมคนละทางเลยนะคะกลัวว่าน้องจะหายกลัวว่าน้องจะเป็นอันตรายนะคะ ทั้งเนนทั้งพระก็มาช่วยกันคนละไม้ละมือเลยนะคะเพื่อตามหาลูกของเขาเนนก็ยืนเฝ้าคอยมองเขา เขาก็ไม่ไปไหนนะคะเขาจะนอนมานั่งมาเกียกกิ้ง มานอนเล่นเฉยเลยกลายเป็นว่าให้เขามาเล่นในป่ายุงก็เยอะนะคะยุงเยอะมากๆเลยแม่เกียงก็โดนยุงกัดนะคะก็กลัวเหมือนกันโดนยุงป่ากัดก็กลัวเหมือนกันเลือดออกเลยแม่เกียงก็ไม่เห็นนะมันกัดที่หน้าแม่เกียงนะคะ คันๆแม่เกียงก็เลยจับดูเลือดเต็มเลยนะคะยุงกัด ยุงเยอะมากๆเลยนะคะในป่า นี่เนี่ยเขามานั่งแต่งตัวเฉยเลย มานั่งแต่งตัวเฉยเลยนะคะเขาไม่ไม่ไม่เดินตามหาลูกอ่ะ เนี่ย ถ้าลูกเขาอยู่ในป่านี้เขาก็ต้องเดินไปแล้วนะคะ แต่เขามาเขาร้องนะ เขามีร้องหาหาหาลูกเขานะคะ เสียงร้องแต่ก็ไม่มีเสียงไม่มีเสียงตอบรับ ทุกอย่างมันเงียบหมดไปหมดเลยนะคะ ในป่าก็มีแต่เสียงนก เสียงนก เสียงกานะคะ บินไปมา มันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่นะคะ ว่าจะเจอลูกเขาหรือเปล่า ความหวังค่อนข้างมีน้อยมากๆเลย แล้วเขาก็นั่งแต่งตัวเฉย แต่งตัวเฉยเลยนะคะ เขาก็มีหวาดระแวงกลัวเหมือนกัน เพราะว่าเขาคงกลัวหมา หมาเข้ามา เนี่ยเขานั่งแต่งตัวนะคะ ทุกคน เขาไม่ตื่นตัวในการเดินตามหาลูกเลยนะคะ เขาแต่งตัวเฉย อยู่เฉยเลยนะคะ แต่งตัวแบบสบายใจเลยอะ่ะ ไม่ไม่รีบไม่เร่งหาลูกเขาอะ่ะ ดูแปลกๆ เนี่ยดูรับเล็บบนต้นไม้เฉยเลย นี่รับเล็บเฉยเลยนะคะนี่ สบายใจ พอท้องอิ่มแล้วด้วยไง กินข้าว กินก่อนไปหาหมอก็กินข้าวแล้วซองหนึ่ง อิ่มแล้วเนี่ย ไปแล้วเดินไปเรื่อยๆ เดินดูก็จะไปไหนดูนะ ดูตามเข้าไปนะคะ ป่าก็ค่อนข้างมีหนามมีอะไรเยอะมากๆเลย ค่อนข้างจะลำบาก ดูลักษณะแล้วเนี่ยแมวคงไม่พาลูกมาทิ้งที่นี่แน่ๆ คงไม่พาลูกมาอยู่ในป่านี้แน่ๆ ดูลักษณะแล้วนะคะ ถ้าจะคลอดก็ต้องคลอดอยู่ที่ ทางวัดทางที่เป็นห้องน้ำทางโน้นน่ะ เดี๋ยวแม่เกียงจะพาเข้าไปดูนะคะ จะพาเข้าไปหานะ ทางห้องน้ำทางอะไรทางในทางวัดป่าเนาะค่ะ เนี่ยนี่ป่าอีกฝั่งตรงข้ามของวัดนะ เนี่ยมาแล้วนะคะ เขาไม่มีอะไรเลยเขานั่ง เนี่ยแมวถ้าถูกทิ้งในป่าก็คงไปไหนไม่เป็นนะคะ ดูเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะนี่ ถ้าถูกทิ้งในป่านะ ก็เหมือนกับกลุ่มของแตงกวาแตงร้านฟักทองพ่อใหญ่เนี่ย ถ้าถูกปล่อยป่าเขาคงไปไหนกันไม่เป็นนะคะ คงนั่งจับเจ้านั่งกอดกันแบบนี้ อยู่กันเฉยๆไปไหนกันไม่เป็นเลยเนี่ยนั่งจับเจ้าแบบนี้ เนี่ยดูออกเลยนะแมวทิ้งในป่าเนี่ยเขาไปไหนกันไม่เป็นเลยจริงๆ คนที่จะทิ้งแมวในป่าเนี่ยหยุดเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยไปไหนไม่เป็นเลย นอน เราไม่รู้ว่าอันตรายจะมาถึงเขาเมื่อไหร่นะคะ ถ้าแมวถูกทิ้งในป่านะ ไม่รู้อันตรายจะมาถึงตัวเขาเมื่อไหร่ จะมาทำร้ายเขาเมื่อไหร่ เนี่ยเขาไปไหนไม่เป็นเขานอนอยู่ พอออกมาเนี่ยเขามาคอเคลียร์ที่ขาแม่ เนี่ยคอเคลียร์ที่ขาแม่เฉยเลยนะคะ เอาออกมาจากป่า ออกมาจากป่าแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่นั้นยุงค่อนข้างเยอะมากๆเลย แม่เกียงก็โดนยุงกัดนะคะ ยุงเยอะมากๆเลย เขาก็มาคอเคลียร์เขาไม่ไม่รีบเขาไม่ไม่ไม่รีบหาลูกเขาเลยอ่ะเขาไม่ตื่นตัวตื่น ตื่นตัวตื่นใจเพื่อหาลูกเขาเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยดูนะนอน นอนเฉยนอนเล่นนอนอะไรเฉยเลยนะคะ นี่ดู ดู ลูกเขาไม่น่าจะอยู่อย่างนี้นะคะ ไม่น่าจะอยู่แถวนี้แล้วลูกเขาอ่ะ ถ้ามีอีกวิธีหนึ่งนะ ก็คงจะใส่กระสอบมานะคะ แล้วก็ทิ้งทั้งกระสอบ แต่ทีนี้กระสอบอาจจะไม่ได้ปิดปาก แม่เขาอาจจะออกจากกระสอบได้ แต่ลูกเขาเล็กๆอ่ะ ออกไม่ได้ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ทิ้งตรงไหนล่ะ ทีนี้ทิ้งตรงไหน เราไม่รู้ว่าเขาทิ้งตรงไหน เพราะป่ามันใหญ่อ่ะ ป่ามันใหญ่ ป่ามันกว้างนะคะ พระเณรก็ไปหารอบรอบนอกหมดแล้วนะคะ รอบนอกข้างทาง จากหน้าหมู่บ้านมาจนถึงวัดอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะ นี่เขาพาเดินเข้าไปลองมาดูทางนี้ ที่รกร้างนะคะ ที่เก่าๆ ที่มันผุพังนะคะ ห้องน้ำเก่าๆผุพัง เพราะว่าตรงนี้ก็สร้างมานานแล้วแหละ จนมันผุพังหมดแล้วนะคะ พาเข้ามาดูในห้องน้ำ ไม่มีเดินออก ถ้าเขามีลูกเขาก็ต้องแบบรู้ว่าลูกเขาอยู่ตรงไหนอะ เนี่ย เดินมาดู ดูนะคะ ลุ้นตรงนะคะ ตรงนี้มีไหม มาลุ้นกันนะ ตรงนี้มีไหม มาลุ้นด้วยกันนะคะ เผื่อตรงนี้เจอน้องในอ่าง อืม หา ดม ดมกลิ่น ดมกลิ่น เนี่ยค่ะ ไม่มีนะคะ ไม่มี ในอ่างแม่แกงก็ดูแล้วไม่มีนะคะ เดินออกละ เดินออก อืม ไม่รู้จะไปไหนกันดี ไปกันไม่ถูก ทั้งคนทั้งแมว ไปกันไม่ถูกเลยนะคะ ยุงก็เยอะในวัดป่าเนี่ยยุงเยอะมากๆเลย เพราะมันเป็นป่านะ ป่ารกร้าง ป่าเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่เก่าๆอย่างเงี้ย นะเดิน ห้องนี้ ส่องดูแล้วไม่มีอะไรเลยนะคะ ที่ถ้าเขาจะคลอดอะ เขาต้องมาคลอดที่แบบว่าเก่าๆแบบนี้แหละนะคะ ที่เนี่ยไม่มีเลยนะคะ เนี่ย เป็นห้องน้ำที่มันผุพังแล้วนะคะ ใช้งานไม่ได้แล้ว เขามาห้องนี้อีก ใช้งานไม่ได้ เขาก็ส่องดู ไม่แกก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรเลย มันใช้งานไม่ได้ มัน มันเป็นที่ทำไว้นานมากเลยนะคะ ก่อนที่พระชุดนี้จะมาอยู่นะ ไปแล้วนะคะ เดินหากันเต็มที่แล้วนะคะ เดินหากันจนทั่วแล้ว ทั้งแมวทั้งคน ทั้งพระทั้งเณรหากันเต็มที่แล้ว หมามาจึงรีบคว้า หมามานะคะ หมามาจากไหนไม่รู้เยอะเลย มาเป็นฝูงเลย อันตราย หมามาเป็นฝูงเลยนะคะ เลยต้องเอาน้องไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวโดนหมากัด เพราะว่าหมาชาวบ้านอยู่แถวนี้เขามา เห็นคนมาเขาก็มานะคะ แม่เกียงก็สอดส่องดูแล้วนะ ไม่มีเลยนะคะ เอาให้ถึงที่สุดเลย ตามล่าหาให้ถึงที่สุดเลย มาอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้แถวหลังโรงเรียนใกล้ๆหมู่บ้านแม่เกียงนะคะ เนนบอกว่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าแม่เกียงก็บอกว่าเถียงกับเนนว่าไม่น่ามาเพราะมันไกลมาก มันไกลจากวัดมากๆเลยไม่น่ามา เขาเห็นน้ำก็หิวน้ำไม่น่ามานะคะแม่เกียงบอกเนนแล้วว่าไม่น่ามาแต่ก็มาดูไว้ดีกว่าเราไม่ได้ดูแม่เกียงไม่ให้กินนะคะ เพราะว่าน้ำมันสกปรกเดี๋ยวเอากลับมากินที่บ้าน เนี่ยเนนก็เอามาปล่อย เขาไปไม่เป็นเลยนะเขาไปไม่ถูกเลย ไปไม่เป็นเลย เนี่ย ไปไม่ถูกละ ก็จะมาคอเคลียร์อยู่นี้แหละ เนนบอกว่าอย่างนี้แหละมาคอเคลียร์ คอเคลียร์ขาเนนแบบนี้นะคะเนี่ย ตอนที่เนนเจอคอเคลียร์ขาแบบนี้ นี่นี่หลังโรงเรียนนะคะ ใกล้ๆหมู่บ้านแม่เกียง เนนบอกว่ากลัวจะมาคลอดที่นี่ เนนบอกแบบนั้น มันมันเป็นไปไม่ได้อะ มันไกลเกิน ไกลเกินเป็นกิโล เกือบเกือบกิโลแล้วมั้ง มันก็ไม่น่าไม่น่าใช่นะคะ แต่เนนเขาก็สงสัย หาดีกว่าไม่หานะคะ อย่างน้อยก็ได้พามา อย่างน้อยก็ได้หานะคะ ไม่เจอนะคะ ตกลงไม่เจอ หาไม่เจอลูก หาไม่เจอ น่าจะไม่มีลูกหนู ลูกหนูน่าจะตุยก่อนแล้ว แล้วก็เอาหนูมาทิ้ง หรือเปล่า อ๋อไม่มีลูกหนูลูก ไป มีแต่ป่ารกไปหมดเลย อยู่ในกรงนะ พากันหาจนเหนื่อยเลยนะคะ จนล้าเลย พฤติกรรมของแมวอ่ะ เขาไม่วิ่งหาลูกเขานะคะ เขาไม่วิ่ง พอไปถึงที่อ่ะ เขาไม่วิ่ง ถ้าถ้าแมวเขารู้ว่าลูกอยู่ตรงไหนเขาจะวิ่งไปตรงนั้น แต่พอเข้าป่าไปแล้วเขาก็ไปยืนอยู่เฉยๆอยู่นิ่งนะคะ แล้วไปนอนเกียกกิ้งเฉยเลย แล้วพฤติกรรมของแมวน่ะ เขาไม่คลอดลูกในป่าอยู่แล้วแน่นอนนะคะ เขาต้องไปคลอดตามที่แบบมีบ้านร้างหรือมีที่ บังอะไรให้กับลูกเขา เพราะว่าเขาขุดหลุมไม่เป็นเหมือนหมาเนาะ หมาอาจจะคลอดลูกในป่าได้ แต่แมวเนี่ยน่าจะไม่ใช่นะคะ แต่ก็ไปแล้วก็เขาก็ไม่ไปไหนเลย เขาก็ยืนอยู่ตรงนั้น แถมยังกิ้งเล่น ที่ขาของเนนอีกต่างหากนะคะ ก็หาคนละทิศละทาง เนนไปทางหนึ่ง พระไปทางหนึ่ง เนน อีกทางคนหนึ่งก็ไปอีกทางหนึ่ง ไปกันหลายคนนะคะ ก็หาก็ไม่เจอนะคะ ไม่เจอว่าลูกแมวจะมีอยู่ตรงไหน ไม่ได้ยินเสียงเลย คิดว่าน่าจะเอาแม่แมวกับลูกแมวเนี่ยใส่กระสอบมาทิ้งในป่านะคะ แต่ทีเนี้ยกระสอบไม่ปิดปากแล้วแม่แมวออกมาได้ ลูกแมวอาจจะออกไม่ได้และอาจจะตุยได้ สงสารจังเลยลูก น่าสงสารมากเลย หาหมอแล้วนะคะก็คือ ผลเลือดก็ลิวคีเมียก็ไม่เป็นเอดแมวก็ไม่เป็นนะคะสุขภาพเขาดีอยู่นะเพียงแต่ว่า เขาน่าจะเป็นแมวแม่ลูกอ่อนเท่านั้นเองนะคะทีนี้เราทำเต็มที่แล้วนะคะแม่เกียงก็ทำเต็มที่แล้ว เพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยถ้าจะปล่อยน้องอยู่แบบโดดเดี่ยวเกินไปเพราะว่าหมามาเป็นฝูงเลยนะคะหมาเยอะมากแล้วเราจะเสียน้องไปอีกคนนึงแย่เลยนะคะ หมามาเยอะมากเลยพอรู้ว่าคนเดินเข้าป่าเดินเข้าอะไรเงี้ยหมามาเต็มเลยนะคะทีนี้มันมันจะสูญเสียอีก เราก็จะแย่เอาเนาะ แม่เกียงก็ทำได้เท่านี้นะคะ แม่เกียงก็บอกทางวัดนะคะให้ท่านช่วยค้นหาอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะวันนี้ตั้งแต่เช้าพระเณรก็พากันค้นหาทั่วกุฏิทั่ววัดทั่วอะไรเลยก็ไม่มีนะคะ ก็ ในป่าก็หาแล้วก็ไม่มีท่านไปหาหมดทุกที่เลยก็ไม่มีนะคะ ทำได้เท่านี้จริงๆ เพราะเราไม่รู้ว่าต้นปลายสาเหตุมายังไงนะคะ พอน้องน้องแมวก็มาถึงมาถึงเณรอ่ะเขาก็จะ คอเคลียร์ขาเณรเลยนะวันเมื่อวานเนี้ยคอเคลียร์ขาเณรเลยนะคะ เณรบอก แบบคุ้นคนมากอ่ะน่าจะเอาเพิ่งเอามาถูกมาปล่อยแล้วก็ลูกเขาน่าจะตุยกันน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ เฮ้ย ก็ทำได้เท่านี้จริงๆนะคะ ขอบคุณทุกการให้กำลังใจขอบคุณทุกท่านที่คอยเป็นห่วงน้องนะคะ วันนี้ก็พาน้องไปหาหมอก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ก็มีคนช่วยมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ค่าคนขับรถอีก ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ